ด้านรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นะครับก็ได้ลงใต้ร่วมถอดบทเรียนการผลิตคลิปวิดีโอสร้างชิ้นงานคุณภาพของหน่วยสื่อในสังกัดสำนักประชาสัมพันธ์เขตหก ที่ห้องประชุม nbt songkhla ครับอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานางทัศนีผลชานิโกรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ได้มอบนโยบายแนวทางการผลิตชิ้นงานคุณภาพประเภทคลิปวิดีโอปรับระบบการทำงานของหน่วยสื่อของกรมประชาสัมพันธ์ในสังกัดสำนักประชาสัมพันธ์เขตหกให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันโดยมีดรธีรพงษ์เพชรรัตน์ผู้อำนวยการสำนักงานผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตหกพร้อมด้วยประชาสัมพันธ์จังหวัดคณะผู้บริหารสถานีวิทยุกระจายเสียงสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยและบุคลากรในพื้นที่เจ็ดจังหวัดภาคใต้ตอนล่างเข้าร่วมนะครับรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ได้เน้นย้ำเรื่องของการผลิตผลงานคุณภาพในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารที่ตอบโจทย์ตอบสนองความต้องการของประชาชนเพื่อสร้างการรับรู้เกี่ยวกับนโยบายภาครัฐด้วยความถูกต้องโดยต้องมีการปรับระบบการทำงานปรับรูปแบบคอนเทนต์ให้สามารถเข้าถึงประชาชนได้มากขึ้นตามวิถีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปของคนในยุคปัจจุบันสร้างการทำงานเป็นทีมทั้งการสื่อสารในภาวะปกติและภาวะวิกฤตทันต่อสถานการณ์เพื่อสร้างความเข้าใจประสานงานการมีส่วนร่วมรับมือในการแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีสถานการณ์ความไม่สงบเกิดขึ้น
ซึ่งที่ผ่านมากรมประชาสัมพันธ์ได้มีการดำเนินงานขับเคลื่อนกลไกการบริหารประเด็นชายแดนใต้ร่วมกับหน่วยงานต่างๆภายใต้แผนงานที่มีชื่อว่า เอส บี อาร์ ไอ ซี หรือ Southern Border Information Center ผ่านการสื่อสารระบบ ไอ ดี ไอ เอ ไอ อาร์ พร้อมกับในส่วนของการผลิตสื่อเผยแพร่ต่อสาธารณชนและผลิตสื่อในรูปแบบ วี ที อาร์ เสนอเข้าที่ประชุมครม.มาโดยตลอดแต่มีการที่ต้องมีการปรับรูปแบบให้เนื้อหานั้นมีความครอบคลุมมากยิ่งขึ้นให้รายละเอียดที่ชัดเจนและขยี้ทุกประเด็นสะท้อนความเป็นจริงสร้างการจดจำในมุมมองที่ดีทั้งภาพและบทบรรยายโดยต้องมีผู้ที่มีทักษะความรู้ในงานด้านสื่อสารมวลชนมาเป็นโปรดิวเซอร์ควบคุมการผลิตเพื่อให้ผลงานนั้นมีคุณภาพมากที่สุดก่อนที่จะเผยแพร่